สวัสดีครับวันนี้เราปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรยานไปหาใครครับ
ไปหาตักกี้
อุ้ยหาลักกี้เลยเราไปดูกันนะครับว่าลักกี้ที่ว่านี่คือใครหรือเป็นตัวอะไรครับ ไปเลยครับน้องแอตตัน
ไปไปไปครับ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ไป
โอ้โห น้องแอตตันปั่นเร็วมากเลยครับ โอ้โห ใกล้ถึงยังครับ รอด้วยครับน้องแอตตัน โอ้โห ปั่นเร็วมากเลย อุ้ย เรามาถึงแล้วครับ และลักกี้ที่ว่านี่คือตัวอะไรลูก
ช่วยดูหมา
คือหมา ตัวใหญ่ไหมครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย หลับอยู่ครับน้องแอตตัน พี่ลักกี้หลับอยู่ครับ เอายังไงดี เราไปไหนต่อกันดี ไหนลองกดกิ่งเรียกปิ๊งปิ๊งสิ ปิ๊ง
เพราะว่าไม่คุย
กดอีกทีสิครับ กูป่าเร็ว ไปเร็ว อาจารย์ไปเร็วลูก ไม่ต้องกลัวไปเอารถมา
เฮ้ย
พี่ลักกี้เขาไม่กัดจะไปดีดไปแล้วลูก ไปเร็ว
เฮ้ย
อาจารย์ไปเร็วลูก ขับรถไปเร็ว
ไม่กลัว
<laughs>
ไม่กลัว
ไปเร็วลูกไปนะเอาแขนงั้นจูงจูงไปจูงไป จูงไปครับจูงไปครับ
มันเผา
นี่ครับพี่ลักกี้
โอ้
<laughs> ไม่กลัวยืนดูชอบชอบไงเขาชอบ
ตกใจเลย ตัวตาดูมันเผาเลย
<laughs> ไอ้ท่านตกใจไหมลูก ตกใจนิดหน่อยใช่ไหม โอ้ ไปครับปั่นต่อครับ โอ้มีเด็ก มีเด็กเล่นสกูตเตอร์อยู่ด้านไกลๆนู่นครับน้องแอตตัน ไปเลยครับ เอาละครับผม เราไปหาพี่ลักกี้มาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับ เบรกครับลูก เบรกครับ
ปีโห
อีรถมา รถมา
ปังปัง
เบรกครับลูก เบรกอี เบรกยัง เบรกกดเบรก
ตายเลย
ปิดคลิปให้พ่อด้วยครับ ไป